ตอนนี้ วัตถุมงคล นะเรื่อยๆฮะนะเรื่อยๆมีคนสอบถามเข้ามาบอกว่าอยากจะบูชาวัตถุมงคลของนะของเอกคัมภีร์นะก็เข้าไปที่ร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์นะครับนะคุณแดงเอกคัมภีร์ก็ดูแลอยู่นะครับนะร้านพระเครื่องแล้วก็แนะนำอีกอย่างนะ ร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์เนี่ย ในเพจนะคุณ นะอภิญญาทรงศิริลูกชายผมเองเขานะเขากำลังฝึก นะฝึกแล้วเขาเก่งแล้วนะฮะเก่งรู้จักพระเยอะมาก นะรู้จักวัตถุมงคลรู้จักเกจิเยอะมากเดี๋ยวนี้นะฮะ คนรุ่นใหม่เนี่ยความจำเขาดีแล้วเขาเก่งนะเก่งแล้วกล้า นะกล้าซื้อกล้าขาย นะกล้าซื้อนะครับนะคนเนี่ยท่านดูนะเซียนพระเก่าทำไมถึงบางคนอายุน้อยๆเนี่ยนะแล้วก็เป็นพระเร็วมากคือเรื่องของเรื่องเขากล้าซื้อไง นะเขากล้าซื้อแล้วกล้าเสี่ยง นะกล้าเสี่ยงกล้าซื้อนะอันเนี้ยเพราะว่าวงการพระก็เป็นวงการที่ นะมีความเสี่ยงอ่ะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องพิจารณาไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่นะครับนะพระเก่าเสี่ยงยังไงนะเสี่ยงเพราะบางทีเราตาไม่ถึงนะเราอาจจะโดนเก๊โดนอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วเล่นคนเดียวพรรคพวกไม่มีนะพระเก่าเนี่ยผมบอกนะครับอย่าเก่งคนเดียวฮะ นะพระเก่าส่วนใหญ่เขามี นะเขามีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะที่อยู่ในวงการเดียวกันนะครับนะช่วยกันไอ้ที่เก่งคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ตายหมดฮะ นะเก่งคนเดียวตายหมด นะ นั้นอย่าไปเก่งคนเดียวนะก็อยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับส่วนพระใหม่ก็เช่นเดียวกัน พระใหม่ก็ต้องอยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับเวลาที่เราจะตัดพระอะไรใครนะเราเข้าไปดูว่ารุ่นนี้เนี่ยมียอดไหมขอยอดหนึ่งลัง เราก็ต้องรู้ว่าเราไปตัดกับใครถ้าตัดกับไม่ใช่พวกกันไม่ใช่คนรู้จักบางทีเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่าบินนะ เห็นว่ามีบินกันเยอะเลยผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ เนี่ยข่าวว่านะบินกันเยอะนะอยู่ๆก็บินหายอยู่ๆก็บินหายนะก็คือว่า นะ คือรับเงินเข้าไปแล้วแล้วก็ไปเลยฮะบินเลย นั้นท่านก็ ต้องระมัดระวัง นะต้องระมัดระวังเล่นพระใหม่ก็ต้องระมัดระวังเล่นพระเก่าก็ต้องระมัดระวังก็ศึกษาผมถึงเน้นไงว่าท่านศึกษาก่อนสะสม นะศึกษาก่อนสะสม แล้วท่านก็ดูว่าท่านเล่นแบบไหนนะถ้าเล่นเอาพุทธคุณไม่เป็นปัญหาถ้าเล่นเอาการซื้อขายผมเน้นย้ำอยู่เรื่อยเวลาผมจัดอ่ะ ทำไมผมต้องเน้นย้ำเพราะว่าแฟนรายการผมใหม่ๆเข้ามาเยอะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็นะเงินไม่คือเป็นคนที่เงินไม่เยอะอ่ะ นะแฟนรายการผมอ่ะ บางคนเขาเงินไม่เยอะไงแต่ว่าเขาอยากทำมาค้าขายอ่ะ นะอยากทำมาค้าขายเอาเงินมาลงทุนอย่างเงี้ยนะลงทุนแล้วหายอย่างนี้นะ บางทีเงินไม่เยอะเนี่ยเงินต่อเงินนะบางคนนี่ดูรายการผมนี่ไม่สนใจเรื่อง นะไม่สนใจมีบางคนนะไม่สนใจเรื่องพระเลยนะ สนใจอย่างเดียวหางประทัด <laughs> มีนะดูรายการผมไม่สนใจเรื่องพระสนใจหางประทัดอาจารย์ ถ่ายทอดสดหางประทัดหน่อยหางประทัดเลขอะไรที่นี่ที่นี่แล้วก็ ดันถูกซะด้วยนะดูเนี่ยอย่างมีเนี่ย2 งวด3 งวดติดติดเลยถูกเนี่ย คนเราเนี่ยมีดวงทางนี้นะแล้วแต่คนเขาจะมีดวงทางไหนนะดวงทางด้านการเสี่ยงโชคผมดูนะบางทีประทัดเนี่ยมองดูแล้วมันเข้าตรงไหนผมยังงงอยู่เลยนะบางนะเขาบอกว่าเขาถูกเนี่ยผมยังงงอยู่เขาบอกว่าตรงเลยอาจารย์ผมมองแล้วมันเข้าตรงไหนอ๋อ นะตัวเลขมันมาหมด นะตัวเลขมันมาหมดแต่เขาเก่งในการสลับอ่ะ ไอเราเนี่ยไปดูเผินๆอ่ะมันตรงตรงไหนอ่ะเรายังมองเลยมันเอ้ยมันตรงตรงไหนอ่ะแต่เขาบอกว่าตรงเลยอาจารย์ นะก็ใน5 ตัวเขาสลับไปสลับมา <laughs> เขาบอกว่าตรงนะเอากับเขาสิไอเนี่ยคนมันจะถูกไง นะคนมันจะถูกก็คือถูกอ่ะเราก็ไม่รู้จะไปยังไงอะนะเขาเป็นนักเล่นไง นะเขาเป็นนักเล่นเขาก็สามารถที่จะวนได้นะเอาตัวนู้นมาใส่กับตัวนี้เอาตัวนี้ไปใส่กับตัวนั้นนะถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นทางนี้นะ2 ตัวก็2 ตัวนะบางทีไม่กลับด้วยนะเอาแบบตรงๆเลย2 ตัวก็2 ตัวเลย3 ตัวก็3 ตัวเลยนะบางคนนี่เขามีฉลับบนฉลับล่างอีกนะฉลับบนฉลับล่างฉลับไปฉลับมากลับไปกลับมา แล้วก็ยังดันถูกอีกต่างหากแล้วก็บอกว่ามันตรงด้วยผมก็งงกับท่านนะอ้าวตรงก็ตรงนั่นท่านดูนะดูรายการผมไม่มีหรอกที่ท่านจะเสียมีแต่ได้กับได้อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจแล้วล่ะ นะได้ความสบายใจนะดูกันไปดูกันไปเป็นเพื่อนผมนะดูกันเป็นเพื่อนผมเป็นกำลังใจให้กันนะเรามีกันน้อย นะมีกันน้อยไม่ได้มีกันเยอะหรอกนะใช้จ่ายอย่างประหยัด <laughs> นะคนติดตามมีน้อยดูสิเนี่ย52 ท่านนะทางนี้อะไรเหลือ14เมื่อกี้ไป21เหลือ14ใน TikTok เนี่ย TikTok เขาสวิง นะเขาสวิงสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์คิดยังไงฮะการไลฟ์สดประมูลพระใหม่ครับนี่ผมทำมาก่อนนะ นี่ผมบอกว่าผมทำมาก่อนนะผมทำมาตั้งแต่ปี56ไง ไลฟ์สดประมูลพระใหม่เนี่ย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่าโอ้โหสนุกเหมือนกับการพากเรือ นะผมเนี่ยไลฟ์สดประมูลพระใหม่มาก่อนนะ แต่ว่าถ้าเรา มาจัดทางเพจเนี่ยเพจจะโดนปิดได้ นะเพจจะโดนปิดได้เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับการใส่ตัวเลขการอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ๆแล้วใส่กันมาใส่กันมาแล้วมันไม่รู้อะอยู่ๆมันปิดเฉยเลยอะแล้วของเรามันเป็นเพจข่าวไง ของเรามันเป็นเพจข่าวเราไม่ใช่เป็นเพจจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเพจเฉพาะนะเฉพาะกิจนะผมประมูลได้นะเป็นเพจเฉพาะกิจเนี่ยสมัยเมื่อก่อนประมูลกันท่านเชื่อไหม พระ ประมูลกันเนี่ยพระใหม่ๆเนี่ยนะ พระขุนแผนเนี่ยพระใหม่ๆเนี่ยประมูลกันเป็นหมื่นนะ สู้กันเป็นหมื่นนะ แต่พระเก่านี่ผมไม่รู้ นะพระเก่าผมไม่รู้เพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาบอกว่ามันมีนะเมื่อก่อนมันไม่รู้มันมีเปล่าไม่รู้นะแต่มีน้อยแต่เดี๋ยวนี้มีหน้าม้าบ้างมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะมันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปคุกคีนะ แต่ว่าเขามีแบบว่ามีนะมีหน้าม้ามาช่วยกันนะช่วยกันดันราคาช่วยกันขยับช่วยอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่า ไอ้ลักษณะอย่างนั้นนะผมไม่อยากนะผมถ้าอะไรที่มันไม่ซื่อตรงอะ อะไรที่มันมีซิกแซกไม่ซื่อตรงกับนะกับคนที่เขาเล่นเนี่ยผมบอกกับผมไม่เล่นการพนันไม่ได้ เพราะผมโกงใครไม่เป็น นะผมโกงใครไม่เป็นผมไม่เอาเลยเรื่องการพนัน นะเพราะว่าบางทีผมโกงใครไม่เป็นนะถ้าเล่นก็เล่นแต่สนุกสนุกก็มี นะสนุกสนุกก็ได้แต่ถ้าเล่นแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยผมเล่นไม่ได้เพราะผมโกงใครไม่เป็นเพราะการพนันเนี่ย นะลึกๆแล้วอ่ะมันมีการโกงกันนะทุกอย่างแหละลึกๆแล้วมีการโกงกัน นะก็ดูอ่ะออนไลน์นี่อย่าไปเล่นในพนันออนไลน์เนี่ย มันให้เราได้ก่อนแล้วมันก็โกงเรา นั้นเนี่ยท่านก็ต้องดูนะครับนะและการไลฟ์สดเนี่ยตอนเนี้ย ก็มีไลฟ์สดประมูลพระอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราแบบ บริสุทธิ์ใจเนี่ยนะใครใส่อะไรเข้ามาเนี่ยนะครับนะเป็นคนที่รักที่ชอบกันเนี่ยแต่ว่าบางทีมันมีหน้าม้ามาช่วยกันดันช่วยอะไรแบบเนี้ยไอ้แบบนั้นเราไม่ชอบ นะมันไม่เป็นธรรมชาติใช่เพราะบางคนเขาจะแคปนะแคปหน้าจอไปโชว์ ว่าพระรุ่นนี้ราคาได้เท่านี้นะได้เท่านั้น นะบางทีมันก็เหมือนกับไปหลอกอะนะหลอกผู้ซื้อนี่ผมไม่ชอบเลย นะหลอกนะเพราะว่ามันไม่เป็นธรรมชาติและไม่เป็นความจริงไง นะพอเขาเอาไปแล้วพระราคาตกอะไรแบบเนี้ยนั้นผมก็ไม่ตอนหลังผมไม่ได้ไปประมูลอะไรนะก็มาจัดรายการแบบนี้ดีกว่าให้ความรู้ดีกว่า นะให้ความรู้กับผู้คนแล้วก็มาให้ทิศทางกับผู้คนดีกว่าว่าเขาจะเล่นพระอะไรมีเกจิองค์ไหนน่าสนใจมีพระอะไรน่าสะสมแล้วก็เล่นแบบสบายใจนะครับ นะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะเฮียตาเหรอนะคุณต่อติดตามจาก YouTube ครับขอบคุณฮะขอบคุณนะ YouTube นะดีถ้าดีท่านติดตามหลายๆช่องอะดีเพราะว่า นะบางทีเนี่ยนะครับออนไลน์อะนะมีบางอย่างบางทีเขาก็มองไม่ค่อยเห็น นะลงไปก็คนไม่ค่อยเห็นอะไรแบบเนี้ยท่านก็ติดตามไว้หลายๆช่องแล้วกันคุณสมาพรนะสวัสดีคุณอภิสิทธิ์สวัสดีครับบุญรักษาสวัสดีครับนะสวัสดีครับ นะวันก่อนมีคนถามมาเรื่องพยัญของ นะเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะไปขอที่วัดนะขอที่ผมก็ไม่มีให้นะคุณพรชัยสวัสดีครับคุณมณีแล้วอีกอย่างเนี่ยบางคนไม่ได้ขอแต่อยากจะซื้ออยากจะเช่าหาผมว่าไปที่วัดนะที่วัดดีกว่านะ ไปที่วัดดีกว่านะไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าท่านเจ้าคุณหมูยังมีอยู่หรือเปล่า นะวัดทรงธรรมเนี่ยพยันเนี่ยพยันท้าวเวส เนี่ยฮะท้าวเวสสุวรรณเนี่ย นะพยันท้าวเวสนะครับก็อักขระยันก็เนี่ยยันมงคลทั้งนั้นเลย นะยันมงคลทั้งนั้นเลยนะท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุขแล้วก็มีนะมี ลายเซ็นของพระราชพัฒนาสุนทรด้วยนะ <coughs> อันนี้เป็น นะเป็นลายเซ็นของเจ้าคุณหมูนะ เจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วเนี่ยลายเซ็นท่าน นะก็เขาก็สกรีนลายเซ็นลงมาด้วยอันนี้เป็นการสกรีนบนผ้านะฮะสกรีนบนผ้า <coughs> ขอโทษนะ แล้วก็จะมีปั๊มตายางด้วยนะมีปั๊มตายางด้วย นะฮะขอโทษนะขอโทษ นะเพราะว่านะจริงๆแล้วผมไม่เคยนะไม่เคยมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะหาว่านะสุขภาพก็ไม่ค่อยดียังมาฝืนอีกนะครับคือมันเป็นเรื่องปกตินะพอไปได้พอทำได้เราก็ยังทำกันต่อไปนะท่านอย่าว่าอะไรผมเลยนะ นะ ฮัลโหล from สิงคโปร์นะครับโอ้ขอบคุณนะนี่สิงคโปร์นะครับนะคนธรรมดาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีฮะ นะคุณบุญปันนะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นะชนะจนนะหลวงพ่อสงวน <coughs> ท่านสร้างพระเยอะไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ
นะ ติดตามครับนะติดตามอาจารย์ จากเล่าเรื่องหลวงปู่นะหลวงปู่ศิลานะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะหลวงปู่จี้กงนะอ๋อนะจริงๆเนี่ยผมเล่าไปหลายเรื่องนะ เล่าไปหลายเรื่องมากเพราะผมจัดรายการตั้งแต่ปี56อ่ะ นะเกจิอาจารย์เนี่ยผมเล่าไปเยอะมากเลยหลายหลายเกจิจนนะแล้วเขามีอย่างนี้นะ นะเมื่อก่อนเนี้ยตอนนี้ทำกันอยู่เปล่าไม่รู้นะ เอานะเขาแคปนะคือก๊อปปี้อ่ะแล้วก็เอาไปดัดเสียงอ่ะนะเอาไปแปลงเสียงแล้วก็เอาไปลงใหม่ นั่นเขามีอย่างนี้ด้วยนะคนเราอะนะ <laughs> นะคุณถุงเงินสวัสดีครับอาจารย์คุณสนั่นสวัสดีครับอาจารย์นะคุณยงยุทธสวัสดีครับอยากให้อาจารย์พูดถึงหลวงพ่ออุ่นใจวัดถนนโค้ง ท่านเป็นชาวสิงคโปร์นี่นะสิงคโปร์จริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมชัดเจนขนาดนี้ <laughs> นะชอบอาจารย์อุ่นใจนะหลวงพ่ออุ่นใจ นะวัดถนนโค้ง นะรวยไม่หยุดนะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับนะฮะ